ผมจึงพูดอยู่เสมอครับว่า กรณีพิพาทของไทยกับเขมรนั้น ถึงแม้ว่าจะดูจบไป แบบ เงื่อนไขที่เป็นเรื่องของเอื้อผลประโยชน์ซึ่งกันและกันในเชิงการเมืองเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่รับไม่ได้นะครับผมเองผมรับไม่ได้ตั้งแต่วันที่มีการรบกันแล้วก็ผมออกมาไลฟ์สดนะครับในภาวะที่รู้สึกสลดหดหู่กับผู้นำของประเทศ และก็นักการเมืองนะครับที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้องเนี่ยจนกระทั่งไปยุตินะเรื่องของการรบนะครับเที่ยงคืนวันที่ 28 กรกฎาคม ซึ่งเป็นเรื่องที่ แย่มากนะครับสุดท้ายนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นนักการเมืองเหล่านั้นเนี่ยรับผิดชอบอะไรไหมนะครับปัจจุบันนี้นะครับคำพูดที่บอกว่าเขาจะไม่ยอมประเทศไทยเนี่ยเสียไปตายแม้แต่ตารางนิ้วเดียวตารางฟุตเดียวตารางเซนเดียวเนี่ยวันนี้ถูกครอบครองเป็นหลาย10กิโล100กิโลเนี่ยคำถามคือ ตกลงแล้ว เราต้องเสียเป็น100กิโลแค่1เซน2เซนไม่พออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเพราะว่าไม่ได้เสียเซนเดียวเนี่ยเสีย100กิโล1,000กิโลหรือจะทั้งประเทศคุณต้องการอย่างนั้นหรือเปล่านักการเมืองทั้งหลายครับคิดดีๆนะฮะเพราะประเทศไทยนั้นพื้นดินของบิดามารดาปู่ย่าตายายที่ทับถมกันมายาวนานหลายร้อยหลายร้อยปีเนี่ยนับตั้งแต่สมัยที่คนไทยเนี่ยมีอิสรภาพจึงเรียกว่าไทยไงการเป็นไทยคือการมีชีวิตที่เป็นอิสรภาพไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของชาติใดๆโดยเฉพาะสมัยก่อนเนี่ยผมเองเนี่ยอินมากเพราะว่าผมเนี่ยเกิดอำเภอหล่มสัก ก็จะศึกษาประวัติศาสตร์ของพระเจ้านะครับ พ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับหรือนามเดิมคือพ่อขุนบางกลางท่าวซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับพ่อขุนผาเมืองนะเจ้าเมืองราชคือเจ้าเมืองราชคือบริเวณหล่มสักดังนั้นผมเนี่ยก็จะมีความผูกพันกับประวัติศาสตร์ว่าพ่อแม่บรรพบุรุษไทยของเราเนี่ยใช้เลือดเนื้อความเสียสละนะครับและชีวิตของทหารหาญตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยปกบ้านป้องเมืองชิงเมืองออกมาจาก ความเป็นทาสของประเทศขอม คุณไปฟังประวัติศาสตร์นะจึงเกิดนะครับกรุงสุโขทัยขึ้นมาเป็นราชธานีแห่งแรกของชนชาติไทยที่มีประวัติศาสตร์ชัดเจนที่สุด ในความเป็นเอกราชของคนไทยนะฮะหรือชาวสยาม ตอนนั้นอาจจะไม่เรียกสยามแต่ก็มีความเป็นไทยแล้วไม่ได้ขึ้นและไม่เป็นทาสของใคร สืบต่อเนื่องมายาวนานจนถึงกรุงศรีอยุธยานะครับถึงแม้เราจะรบราฆ่าฟันกับพม่าเขมรต่างๆท้ายแล้วเนี่ยการเสียกรุงเนี่ยครั้งที่ คนไทยเนี่ยก็สูญเสียเอกราชนะครับถูกเผาบ้านเผาเมืองเพราะความชั่วของนักการเมืองไง นะฮะในสมัยนั้นจำได้ไหมนะครับพญาจักรีนะฮะนะครับซึ่งนะครับเป็นกบฏนะฮะนะครับคนละองค์กับ รัชกาลที่1นะคนละองค์นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะครับสุดท้ายแล้วเห็นแก่ประโยชน์บ้านเมืองไม่เห็นประโยชน์กับบ้านเมืองเลยเห็นประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าบ้านเมืองก็ชักศึกเข้าบ้าน นะครับคงไม่ต่างจากผู้นำเราที่ไปนะครับอห่อหมกนะครับอยากจะได้อะไรยุคนี้มันเป็นยุคเหมือนกับสมัยของกรุง ศรีอยุธยา กรุงครั้งที่2ฉะนั้นคุณจะเห็นอะไรที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในบ้านเมืองเนี่ยเยอะมากๆเพราะมันเป็นจุดที่กำลังจะนับหนึ่งใหม่ที่เข้าสู่ยุคของศิวิไลนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาพูดถึงคำทำนายของพระมหากษัตริย์ นะครับซึ่ง นะจากนะครับ จนถึงกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับยุคของเราปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะเป็นยุคชาวศิวิไล นะครับซึ่งกำลังจะเริ่มต้นขึ้นใน อีกไม่กี่ปีนี้นะครับก็ต้องบอกว่าจะเริ่มต้นเนี่ยถ้าจริงๆแล้วก็คือ ปีมะเมียต่อด้วยนะครับยาวไปคือปี69จนถึงปี75เนี่ยเป็นช่วงของการคาบเกี่ยวที่จะก้าวเข้าสู่ยุคศิวิไลนะครับเป็นเรื่องที่เราต้องคอยดู เช่นเดียวกันนะครับกำลังจะบอกคุณนะว่า เราเห็นประวัติศาสตร์แล้วเราไม่จำนะครับเพราะว่ามันยาวนานไป โดยเฉพาะนักการเมืองไทยรุ่นใหม่ๆนะครับที่ไม่สนใจเลยว่าประเทศนี้ชาตินี้นะครับสยามนี้กว่าจะเป็นนะครับบ้านเมืองที่เจริญรุ่งเรืองและมีความสุขเป็นสยามเมืองยิ้มแบบนี้เรามีรากเหง้าวัฒนธรรมศิลปะความงดงามศาสนานะครับถึงแม้จะต่างชาติต่างศาสนาก็ตามเราก็อยู่กันอย่างผาสุกเพราะนะครับบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพพรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบารมีของบูรพกษัตริย์ที่นะครับได้ปกปักรักษาบ้านเมืองเรามายาวนานหลายนะครับต้องบอกเป็นพันปีได้แล้วนะครับถ้านับตั้งแต่สุโขทัยอยุธยายาวมากรุงรัตนโกสินทร์นี่200กว่าปี นะครับ และเราอยู่กันอย่างสบายสุดท้ายเนี่ยคนที่ตายคือทหารแนวหน้าทั้งหลายที่เป็นรั้วของเราเป็นเกราะป้องกันภัยให้เราเนี่ยไม่ได้ถูกลุกลานจาก อริราชศัตรูที่อยู่ในพื้นที่ที่อันตรายในเรื่องของชายแดน ฉะนั้นวันนี้นะครับ คุณก็ต้องดูนะครับว่า นะครับคุณต้องดูนะครับว่าประวัติศาสตร์ที่ระยะไกลอาจจะจำไม่ได้ผมจะมาเล่าประวัติศาสตร์ใกล้ๆให้คุณฟังก่อนนะครับคุณจะได้รู้ว่าประเทศไทยนั้นกว่าที่จะมีผืนแผ่นดินที่กว้างใหญ่และเหลือเพียงแค่นี้เราเสียอะไรไปบ้างนะครับนับตั้งแต่กรุง ศรีอยุธยาเนี่ยล่มสลายไป ในตอนนั้นเนี่ยคุณเชื่อไหมครับว่ากรุงอยุธยาเนี่ยถูกเผานะครับจนลาบเป็นหน้ากองไฟที่เผาอยุธยานั้นนะครับต้องบอกว่าโอ้โหหลายวันหลายเดือนกว่าจะดับกว่าจะมอดพร้อมกับซากศพของทหารไทยและ ชาวบ้านที่ตายล้มเกลื่อนกันอยู่ทั่วเมืองอโยธยาหรืออยุธยา นะครับดูความเหี้ยมโหดของคนที่เรียกว่านะครับเป็นเพื่อนบ้านของเราสิครับถ้าในสมัยก่อน นะครับเขาทำร้ายประเทศไทยเนี่ยรุนแรงแค่ไหนอย่างไร นั่นคือรากเหง้านะ วันนี้นะครับต้องบอกนะครับว่าประวัติศาสตร์ใกล้ๆเนี่ยคุณเคยได้ยินไหมครับว่าประเทศไทยเนี่ยสูญเสียนะครับแผ่นดินเนี่ย ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1เนี่ย ก็เขมรก็บุกตีพม่าก็บุกตีเรื่อยๆนะครับจนมีสงครามเก้าทัพนะครับเป็นเรื่องที่เราเห็นในเรื่องของสงครามตอนตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ชัดเจน นั่นก็หมายความว่ากว่าจะเป็นกรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพมหานครจนปัจจุบันเนี่ยนะครับคุณดูสิว่าประเทศไทยนั้น พระมหากษัตริย์และทหารหาญเนี่ยเขาออกรบเพื่อแผ่นดินเนี้ยมามากแค่ไหนเสียสละแค่ไหน แล้วนักการเมืองหรือผู้มีอำนาจเนี่ยควรจะสำเนียกหรือสำนึกไหมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะเห็นผลประโยชน์กับพวกพ้องหรือพี่น้องประชาชนตาดำๆที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมด77ล้านคน นึกดีๆนะฮะ พรรคการเมืองผมเชื่อว่าไม่มีไม่ถึงล้านคนหรอก พรรคการเมืองเนี่ยที่พูดเป็นรัฐมนตรีพวกสสทั้งหลายเนี่ยผมเชื่อไม่ถึงล้านคนหรอก แต่คนเหล่านี้จะทำให้คนอีก77ล้านคนเสียประเทศ เสียเอกราชเสียอธิปไตยเสียพื้นดินของคนไทยที่ไม่ใช่ตารางนิ้วเดียวแล้วตอนนี้เราเห็นชัดๆอยู่ปราสาทตาควายปราสาทคันนาพื้นที่บริเวณรอบๆที่เป็นรอยต่อของ นะครับชายแดนทางฝั่งเขมรนะก็ถูกลุกลานมายาวนานแล้วนะตามประวัติศาสตร์ไม่ใช่เพิ่งลุกนะครับซึ่งจะเล่าให้คุณฟังว่า ความเจ็บช้ำน้ำใจของคนที่นะครับไม่ได้ รักประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยแล้วก็ยื้อ ถ้าใครกลับไปดูนะครับคลิปที่ผมพูดถึงเรื่องของการผมไม่เห็นด้วยการยื้อหรือการหยุดยิงตั้งแต่วันที่18นะครับถึงแม้ผมเป็นคนปฏิบัติธรรมก็ตามมีคนด่าผมด้วยนะว่าทำไมถึงนะครับไม่รู้จักให้อภัยนะโทษทีครับ วันนี้ถ้าสิ้นชาติจะสิ้นศาสนาไหมคำถามถ้าคุณไม่เชื่อผมเป็นคนรักศาสนามากนะผมรักในศาสนาพุทธ ผมเป็นคนที่ศรัทธาในพระพุทธเจ้าและต้องการสืบทอดรักษาศาสนสมบัติศาสนสถานศาสนธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นการที่ผมจะปกป้องพื้นดินแห่งพุทธภูมิเนี่ยผมผิดเหรอฮะ ต้องถามว่าผิดเหรอครับในเมื่อถ้าเกิดต่างชาติต่างศาสนาเข้ามาลุกประเทศเราเนี่ยศาสนาพุทธก็จะเสื่อมโทรม แล้วเราก็จะเป็นเหมือนเพื่อนบ้านไงไปดูซิ อยากให้ประเทศเราไม่มีศาสนาเหมือนประเทศจีนเหรอครับจีนเป็นคอมมิวนิสต์เอาพระสงฆ์ไปฆ่าเลยนะเวียดนามฆ่าพระสงฆ์เผาวัด พม่าไม่ต้องพูดถึงนะครับเผาบ้านเราเผาวัดเราเผาทองเผาพระพุทธรูปเราแล้วเอาไปเป็นสมบัติของเขาไปดูประวัติศาสตร์เขมรที่ไม่ต้องพูดถึงเลยลัทธิคอมมิวนิสต์เนี่ยใครนับถือศาสนาพุทธนะครับนับถือศาสนาคริสต์ฆ่าทั้งหมด นะฮะตอนนั้นเองผู้นำเขมรเนี่ยมีความเชื่อมั่นในศาสนาคริสต์ก็ฆ่าชาวพุทธคุณไปดูนะพอเขมรขึ้นมาเป็นคอมมิวนิสต์ 100% ฆ่าคนกันเองเป็นล้านคน นั่นคือไม่มีศาสนาไงฉะนั้นเวลาที่เราจะดูรากเหง้าต่างๆเนี่ยให้ดูด้วยนะครับว่าผมออกมาไลฟ์สดเนี่ยผมไม่ได้ใช้อารมณ์แต่ผมอยากให้คุณมองภาพกว้างและใช้เหตุผลว่านะครับประเทศไทยนั้นถ้าไม่มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และระบบนะครับการปกครองที่ดีเนี่ย คำถามคือประชาชนจะอยู่ได้อย่างไรครับ และเราจะไม่มีรากเหง้าวัฒนธรรมนะครับความเชื่อศิลปะความงดงามความสุนทรีในชีวิตที่ความเป็นคุณค่าของความเป็นคนไทยเลยเหรอครับ คุณไปดูต่างประเทศสิครับ เอาง่ายๆเขมรเนี่ย เขาพยายามจะเคลมทุกอย่างที่เป็นวัฒนธรรมไทยเพราะเขาไม่มีรากเหง้าไง คุณต้องการเป็นอย่างนั้นกันใช่ไหมนักการเมืองทั้งหลายเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะครับ